นี่และที่สำคัญยังเป็นสีทองด้วย ถ้าเกิดอิ่มอย่างเงี้ยนะก็ต้องเก็บตังค์ด้วย
แล้วชิ้นละเท่าไหร่ครับเฮีย
อ๋อไม่แพงชิ้นละ 3,000
โอ้ย
ไม่แพงชิ้นละ 3,000 สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตามที่ตรงนี้
3,000
และกระดิ่งแจ้งเตือนตรงนี้ และตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา วางโดนัทไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวเราเนี่ยจะรอคนมาซื้อ เอ้าสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงกันบ้างเนี่ยไม่เจอมาตั้งนานเลยนี่จำได้ไหมเนี่ยใครเนี่ย จำได้ไหมก็คือเฮียฟิล์มไงโอ้โหจำกันไม่ได้แล้วมั้งเนี่ยไม่ได้เจอกันนานนี่นะนี่คือธุรกิจใหม่เฮียนะก็คือขายโดนัทนะวันเนี้ยตอนนี้เฮียกำลังรอเด็กๆที่กำลังเรียนพิเศษอยู่เลิกเรียนมาซื้อโดนัทอ่ะเนี่ยนะเด็กๆที่เรียนพิเศษอยู่เรียนเสร็จก็คงจะหิวอ่ะเฮียว่านะเขาคงต้องมาซื้อโดนัทร้านเฮียแน่ๆเลย นี่ไงเฮียเลือกจุดทำเลดีรับรองธุรกิจเฮียเนี่ยขายได้แบบ ปังปังปังแน่นอนอ่ะตอนนี้นะเฮียก็เปิดร้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมารอลูกค้ามาซื้อของกันดีกว่านะ จะมายังเนี่ย รอขายอยู่เนี่ยรอขายอยู่
พี่ๆเราเรียนพิเศษเสร็จแล้วอะเราออกไปหาอะไรกินกันไหม
ไปสิโฟกัสพวกพี่ก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกัน เออดีเลยพวกเราไปเถอะ เออไปดิไป
ไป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 
เออ
หุยเด็กๆมากันแล้วนี่นะสงสัยคงจะเพิ่งเลิกเรียนกันมาเนี่ยเลิกเรียนพิเศษกันมาคงจะหิวน่าดูเลยเนี่ย มาเตรียมขายของดีกว่าโดนัทไหมครับโดนัทไหมครับโดนัทไหมครับผมเอาไหมครับ
อ้าวไงเฮียฟิล์ม
เอ้าสวัสดีหนู
โอ้ทุกคน
โอ้ไม่เจอกันนาน
นี่เฮียฟิล์มเองนะเขาขายทุกอย่างเลย
สวัสดีสวัสดีเด็กสวัสดีสวัสดีสวัสดี
แล้ววันนี้เฮียฟิล์มขายอะไรอ่ะ
วันนี้เฮียฟิล์มมาขายโดนัท
โอ้
เป็นไงน่ากินไหม
อันละกี่บาทอะเฮีย
อะไร20 บาทเองชิ้นละ20 บาทเป็นไงน่ากินไหม
ก็น่ากินนะ
น่ากิน แต่มันเชยไปแล้ว
ใช่ธรรมดาเกินอ่ะ
ฮะ
ธรรมดาพี่ๆเคยกินไหมแบบเนี้ย
เคยพี่กินจนเบื่อแล้วอ่ะ
เคยกินหมดแล้วเนี่ย มันธรรมดายังไงมันออกจะน่ากินสีสวยนะ
โอ
ธรรมดาเนี่ย
้
แต่ที่ไหนก็มี
ธรรมดา
ใช
ขาย
รสชาติเหมือน่เดิม
เอ้าแล้วยังไงมันถึงจะไม่ธรรมดา
อ๋อคิดออกแล้วเนี่ยรู้จักโดนัททองคำไหม
ใช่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 
ใช่ โดนัททองคำ
ในโซเชียลอ่ะ
ใช่เป็น
คืออะไรอะโดนัททองคำมันมีด้วยเหรอ
ก็เป็นแบบ โด มีเฮียเป็น
เฮียไปอยู่ไหนมาเนี่ย
โดนัทอะแล้วก็เป็นสีทองอะเฮีย
ฮะโดนัทสีทองมีด้วยเหรอรสชาติเป็นไงเนี่ย
ก็
น่าจะอร่อยกว่าแบบเนี้ย
ใช่ใช่ใช่กินเบื่อแล้วไง
ใช่เหรอ
ใช่เบื่อแล้วว่าอยากกินโดนัทแบบทองคำอย่างเงี้ยพี่
อ๋อ
ใช่
ใช่เหรอเฮียว่านี่มันอร่อยกว่านะอาจจะอร่อยกว่าโดนัททองคำก็ได้ลองซื้อดูก่อน
โอ้ไม่เอาไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะเบื่อแล้วอ่ะ
เอ้าทำไม
เฮียมี ให้ลองชิมไหมครับ
อ้าวไม่มีอ่ะจะซื้อไปก่อน
เออเฮียนั้นเดี๋ยวหนูไปแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อใหม่ละกัน
เอ้ามาแล้วเหรอ ยังไม่ทัน
มันเดิมๆไปอ่ะเฮีย
คนหิวดีกว่ากินแบบนี้
ไปก่อนนะเฮีย ไปพี่ไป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 
ไปไป
ไป
ยังไม่ทันได้
ไปมาไปมาไป
ซื้อลอง อะไรเนี่ยเด็กพวกเนี้ย บอกว่าโดนัทเราเชยอะไรเนี่ยโดนัททองคำ โดนัททองคำคืออะไรเราไม่รู้จักเลย โดนัททองคำ เราว่านะเราจะกลับบ้านไป search ดูโดนัททองคำอยากรู้จริงๆว่าเป็นยังไง เฮ้ยถ้าเกิดเราเอาโดนัททองคำมาขายแสดงว่าเด็กพวกนี้ก็ต้องมาซื้อแน่ๆเลย เฮ้ยนี่นะเด็กๆพวกนี้บอกว่าโดนัทเราเนี่ยมันเชย ได้เดี๋ยวเจอโดนัททองเราเข้าไปรับรองอร่อยติดใจแน่นอน แต่เราไม่เข้าใจเลยมาแป๊บเดียวเองเด็กๆกลับหมดแล้ว อุตส่าห์อบทั้งวันวันนี้ กลับบ้านกันก็ได้วันนี้ตกโต๊ะด้วย อะไรเนี่ย ยังไม่ทันขายเลย เมื่อวานนะเด็กๆบอกกับเฮียว่าโดนัทเฮียเนี่ยไม่น่าอร่อยเชยกินเบื่อเฮียตามยุคสมัยไม่ทันนี่นะวันนี้เฮียกลับมาขายโดนัทแล้วบอกเลยนะว่าแบบน่ากินกว่าเดิมทันสมัยกว่าเดิมนี่ตามเฮียมาร้านเฮีย นี่และที่สำคัญยังเป็นสีทองด้วย และนี่ก็คือโดนัทของเฮียนี่เป็นไงโดนัททองนี่ก็โดนัททองและนี่ก็โดนัททองโอ้เป็นไงล่ะเดี๋ยวรอหนูๆพวกนั้นมาบอกเลยนะเด็กๆพวกนั้นต้องตะลึงแน่นอนเพราะวันนี้เราขายโดนัททอง รอก่อนรอก่อน ไม่จัดเต็มไม่จัดเต็ม อ้าว เด็กๆสวัสดี
อ้าวไงเฮียฟิล์ม
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
แสบตาเลยอะ
โอ้โห เมื่อวานเฮียขายโดนัทวันนี้เฮียมาขายทองแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เฮียไม่ได้ขายทองแต่ว่าเฮียนะมาขายโดนัททอง
โอ้
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โหน่ากินมากเลยเฮีย
น่ากินก็ต้องซื้อดิ
เฮียนี่สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
ธรรมดาธรรมดานี่เฮียทำเองหมดเลยนะเนี่ย
ฮะ
กินได้เหรอเฮีย
กินได้ไหมเนี่ย
กินได้กินได้
ทองอะไรเนี่ยเฮีย
เหมือนท้องหลังพระเลย
อะ ไม่ใช่โอ้โหทองนั้นน่ะกินไม่ได้แต่ทองเนี้ยที่เฮียเอามาทำเนี่ยคือทองที่แบบว่าสำหรับการกินได้ไงประกอบปรุงอาหารอะไรอย่างงี้ประกอบอาหาร
ไม่เฮียรู้ได้ไง
เนี่ย ฮะ
เฮียรู้ได้ไงกินได้
ก็เฮียเพิ่งกินมาเนี่ยดูดิ เห็นไหม ฮะ
เรียกว่าทองอะไร
อันนี้ทอง กิน
กินได้
ใช่
กินได้
ใช่ เป็นไง น่าอร่อยไหมเป็นไงทันสมัยน่ากินไหม
น่ากินมากเลยอ่ะเฮียมันกินได้จริงเหรอ งั้นเฮียกินให้หนูดูหน่อยสิ
เอ้ากินได้จริงๆไม่เชื่อลองดูนะนี่
ไหนอ่ะ
เฮียหยิบมาจากโดนัทสัก อ่ะโห
โอ้
ดู เดี๋ยวเฮียกินให้ดูนะ
โอเค
อืม
โอ้ยกินได้จริงด้วยอ่ะ
กินได้
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติก็
โอ้น่าเฮีย
เหมือนทองเลยอะ
โอ้เหมือนทองใช่ใช่
ใช่
งั้นเฮียหนูขอลองกินชิ้นหนึ่งได้ไหม ถ้าเกิดอร่อยหนูซื้อเลย
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
ก็ได้
โอเค
ลองชิมดู
โอเคงั้นเดี๋ยวโฟกัสลองกันนะ
ได้
ได้เลย
เดี๋ยวโฟกัสเอาชิ้นนี้
อ่ะอร่อยไหมล่ะ
ยังไม่ได้กิน
ขอโทษขอโทษ
เดี๋ยวหนูลองกินเลยนะ
เอาเลย
เป็นไงโฟกัส
อร่อยมาก
เนี่ยบอกแล้วธรรมดา
กินแล้วนะกินอร่อยมาก
โอ้โห
ลองชิมลองชิม
โอ้โหเฮียใจดีซะด้วยวันเนี้ย
ชิมล้าง
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
อร่อยนะอร่อยนะ
บอกแล้วนะเฮียเนี้ยอร่อย
อร่อยมากอร่อยมาก
น้ำทองอร่อยนะ น้ำทองอร่อยไหม
อ๋ออร่อยค่ะ
อร่อยพูดไม่ออกเลยเนี่ย
เพราะว่า
อร่อย
อร่อยไง
อร่อยจัดไง
อร่อยพูดไม่ออก
ก็บอกแล้วว่าอร่อยอร่อย
นี่ดูมอสดินี่กินน้ำเดียวจะหมดละ
อร่อยจัด นี่ไงเพิ่งเคยกินโดนัททองกันครั้งแรกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
นี่บอกเลยเฮียเนี่ยทำอร่อยกว่าร้านไหนเลยนะเฮียเนี่ยเราไปชิมมาหมดแล้ว
อร่อยกินหยุดไม่ได้เลยเฮีย
เพราะว่า
อร่อย
มีอีกแบบเลย
ใช่ใช่
หมดแล้วขอชิมอีกแบบได้ไหม
ได้อีกแบบเนี่ย
โอ้โหเราจะเอาสองแบบเลย
เนี่ยลองแบ่งกันกินแบ่งกันกินอร่อยก็ซื้ออร่อยก็ซื้อง่ายอีกนิดนึงนะใครยังไม่หยิบนะหยิบ
นาวินกินเปล่า เอาไปกินเปล่า
เดี๋ยวไปให้เพื่อนข้างบ้านหน่อย
โอ้โห ก็
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปให้เพื่อน
เพื่อนกิน ก่อนเลยก่อนเลย
อร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ
โอ้
ไอ้นี่คือไปฝากเพื่อนข้างบ้านใช่ไหม
ไม่นี่ไงเพื่อนข้างกัน
อร่อยจัด
ใช่ไง
กินข้างในด้วย
โอ้ย
แล้วทองข้างบนก็กลมกล่อมกัน
ธรรมดาธรรมดา
เพื่อน
เอาเลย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 เราอิ่มแล้วเราอิ่มแล้ว
โอเคโอเค
พวกเองอ่ะกินอิ่มไปยังฮะ
อิ่มแล้วค่ะอิ่มแล้วค่ะ
ถ้าเกิดอิ่มอย่างเงี้ยนะก็ต้องเก็บตังค์ด้วย มาจ่ายตังค์มาจ่ายตังค์มา
เก็บตังค์อะไรเฮีย
บอกให้ชิมไม่ใช่เหรอ
บอกชิมมาเฮีย
บอกให้ชิมไม่ใช่เหรอ
ก็ให้ชิมชิมก็คือกินคำเล็กๆไงแต่ที่พวกเองทำอยู่เนี่ยก็เขาเรียกว่ากิน กินไปซะเยอะเลยเนี่ย
ก็ชิมเยอะไง
ฮะ
ก็ชิมว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงไงเลยชิมเยอะ
ไม่มันต้องเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
โอ้แล้วชิ้นละเท่าไหร่ครับเฮีย
โดนัททองเหรออ๋อไม่แพงชิ้นละ 3,000
โอ้ย
แพงชิ้นละ 3,000 ใช่ใช่ใช่แล้วเมื่อกี้กินไปกี่คนเนี่ย1 2 3 4 5ก็มอสกินไปอีกกี่ชิ้นนะกินไป2
ชิ้นครึ่งครับ
คืนครับ
เอา 1,500 เหรอ
เพื่อนผมไม่กินอีกแล้วครับคืนครับ
เดี๋ยว1 2 3 4 5 5 3 15 15,000จ่ายมาเฮ้ยไม่ใช่ 15,000 16,000 16,500เพราะเราจะช่วยคุณคิดไง
คิดให้เขาอีกโอ้โห
จ่ายมาจ่ายมารวมตังค์กันจ่ายมา
เท่าไหร่อ่ะ
เรามีเยอะอยู่นะ
เราพูดจริงๆนะนี่โอ้โห
อ้าวยังไงเนี่ยยังไงเนี่ยพวกเองมีตังค์จ่ายกันไหมเนี่ย
ไม่ทำไงดีอ่ะอ๋อโฟกัสคิดออกแล้ว เดี๋ยวเราอะก็จะออกจากร้านไปทีละคน งั้นเดี๋ยวโฟกัสออกไปก่อนนะ
โอเค
เฮียฟิล์ม
ว่าไง
แม่หนูมารับแล้วหนูขอกลับก่อนนะ
ได้
เจอกันโฟกัส
พวกเองจ่ายตังค์แทนเขาด้วยมา
เฮ้ยเฮียเมื่อกี้ผมเพิ่งเลิกเรียนมาการบ้านเยอะเลยอะแล้วผมไปก่อนนะ
เฮ้ยรอด้วยดิผมทำการบ้านด้วยกันครับ
ใช่พวกเองสองคนว่าไง
เดี๋ยวกลับไปซักผ้าก่อนครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีชุดนักเรียนใส่แล้วเอากลับก่อนนะเฮีย
ได้แล้วเอง
ฮัลโหลเพื่อน อ๋อเอาโดนัทด้วยเหรออ๋อโอเคเพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหหายกันหมดเลยเนี่ยหายกันหมดเลยกินกันโอ้โห กินโดนัททองเฮียไปแล้วชิ่งกันอย่างนี้เลยเนี่ยโอ้ยไอเด็กพวกนี้นี่ ไอเด็กพวกนี้มันแสบจริงๆเลยเนี่ยกินกันไปแล้วชิ่งกันหนีหมดเลยเนี่ย อะไรกันเนี่ย เนี่ยนะเจ้าพวกเนี้ยนะเรียกร้องว่าอยากให้ทำโดนัททองแล้วก็ทำมาให้แล้วเนี่ยเอามาขายสุดท้ายนะกินกันเสร็จปุ๊บชิ่งหนีหมดเลย ไอ้เจ้าพวกนี้นี่แสบจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหแล้วเราก็ลงทุนทำโดนัททองกันไปตั้งหลายบาทแต่สุดท้ายก็โดนชิ่งหนีไปขาดทุนแบบจำนวนมหาศาลเลยให้ตายเถอะอาชีพเฮีย เฮ้ยปิดร้านแล้วกันวันเนี้ยต้องเก็บละโอ้โห มา เพื่อนๆวันนี้นะอาชีพเฮียเนี่ยโดนัททองเนี่ยโอ้โหขาดทุนมากๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าอาชีพหน้าเฮียจะมาหากำไรคืน วันนี้เฮียต้องปิดร้านก่อนละ ใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะวันนี้เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละปิดร้านก่อน ให้ตายเถอะโอ้ยไม่ได้กำไรเลยไปแล้วบ๊ายบาย